สวัสดีครับทุกคนกระผมวินซี่มาวินมาแวะ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำความเข้าใจให้มากขึ้นเกี่ยวกับ Hero of Newerth Reborn ว่ามันคืออะไร เริ่มจากคำถามแรกก่อนเลย HoN Reborn คืออะไร Hero of Newerth Reborn คือวิวัฒนาการของเกม Hero of Newerth ที่พัฒนาโดย Concord Studio ซึ่งประกอบไปด้วยอดีตนักพัฒนา HoN และสมาชิกในชุมชนที่รักเกมนี้อย่างแท้จริง เรากลับมารวมตัวกันอีกครั้ง เพื่ออัปเดตเกมที่เรารักให้กลับมีชีวิตอีกครั้งในรูปแบบที่ทันสมัยกว่าเดิม นี่คือการอัปเดตครั้งใหญ่ที่สุดในรอบกว่า 5 ปีก็ว่าได้ที่มีการปรับปรุงในทุกๆ ด้าน เพราะเรายกเครื่องใหม่ตั้งแต่การออกแบบเกม งานภาพ เสียง ฟีเจอร์ใหม่ๆ รวมถึงระบบคุณภาพชีวิตของผู้เล่น และอื่นๆ อีกมากมาย ตัวอย่างเช่น เราได้เพิ่มระบบใหม่อย่างบอสฟินิกการต่อสู้บอสตัวใหม่ที่ท้าทายสุดๆ และแน่นอน Concord ก็ยังอยู่เหมือนเดิม แต่รางวัลมันอาจจะไม่เหมือนกับที่คุณคุ้นเคยอีกต่อไป ตลอดกระบวนการพัฒนา เป้าหมายของเราคือการคงไว้ซึ่งเสน่ห์ของ HoN ที่ทุกคนรัก แต่ในขณะเดียวกัน เราก็จะยกระดับประสบการณ์ให้เร็วขึ้น ลื่นขึ้น และสนุกกว่าที่เคยเป็นมา อีกคำถามที่หลายคนสงสัยก็คือ แล้วอนาคตของ HoN Reborn จะเป็นยังไงต่อไป Concord Studio ที่จะมุ่งมั่นพัฒนาเกมนี้อย่างต่อเนื่องในระยะยาว เราจะปล่อยการอัปเดต ปรับปรุง และเพิ่มคอนเทนต์ใหม่เรื่อยๆ เหมือนกับเกม live service เต็มรูปแบบ ทุกคนในทีมของเรามีใจรักใน HoN Reborn และเรารู้ว่ามีผู้เล่นจำนวนมากที่รู้สึกเหมือนกัน ภารกิจของเราง่ายมากครับ คือการพัฒนาเกมที่ทุกคนรักให้ดียิ่งขึ้น และมอบประสบการณ์ที่คู่ควรให้กับผู้เล่นทุกคนจริง ๆ และบางคนอาจจะสังเกตเรื่องชื่อของ Juvio ที่ HoN Reborn เป็นส่วนหนึ่งด้วยอยู่ แล้วอาจจะสงสัยว่า Juvio คืออะไร Juvio คือแพลตฟอร์มสร้างเกมที่ถูกออกแบบมาสำหรับผู้เล่นและครีเอเตอร์ มันไม่ใช่แค่เครื่องมือช่วยทำเกมเท่านั้น แต่ยังเปิดโอกาสให้คุณสร้างรายได้จากเกมของตัวเองได้อีกด้วย ลองนึกถึงเครื่องมือสร้างแผนที่ใน Warcraft อย่าง World Editor ที่ทุกคนคุ้นเคย แต่เวอร์ชันนี้ยกเครื่องใหม่หมด มีความสามารถมากกว่าเดิมหลายเท่า Juvio ได้รวมทุกสิ่งที่คุณต้องใช้ ตั้งแต่การสร้างเกม แชร์เกม ไปจนถึงการทำรายได้ ทั้งหมดอยู่ในที่เดียว Hero of Newerth เองก็มีจุดเริ่มต้นมาจาก mod ของ Warcraft 3 ซึ่งโปรเจกต์จากคอมมูนิตี้ที่ค่อยๆ เติบโต จนกลายเป็นเกมแข่งขันเต็มรูปแบบ ที่มีผู้เล่นนับล้านทั่วโลก Juvio ถูกสร้างขึ้นเพื่อทำให้เส้นทางนั้นง่ายกว่าที่เคย พวกเขากำลังสร้างเครื่องมือ เซิร์ฟเวอร์ ระบบ การชำระเงิน และเครือข่ายสนับสนุน ที่จะช่วยให้ทุกคนได้มีไอเดียพัฒนาเกมของตัวเองได้ไกลเท่าที่ฝันของตัวเองจะนำทางไป โดยไม่จำเป็นต้องมีสตูดิโอใหญ่หนุนหลัง ตลอดเวลาที่ผ่านมามีผู้เล่นมากมายที่สร้าง map หรือ mod เจ๋งๆขึ้นมา แต่ไม่เคยมีระบบสนับสนุนจริงๆ ที่จะผลักดันให้พวกเขาไปไกลได้กว่านั้น และนั่นแหละครับ คือสิ่งที่ Juvio กำลังสร้างอยู่ ระบบสนับสนุนที่เชื่อมต่อระหว่างครีเอเตอร์และผู้เล่นเข้าด้วยกันอย่างแท้จริงสำหรับครีเอเตอร์เป้าหมายของ Juvio คือคุณจะได้โฟกัสกับสิ่งที่คุณรักจริงๆ ซึ่งก็คือการสร้างเกมของคุณ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องการปล่อยเกม การดูแลเซิร์ฟเวอร์ หรือระบบชำระเงินสำหรับผู้เล่น Juvio ต้องการสร้างโลกของเกมที่ขับเคลื่อนไปด้วยคอมมูนิตี้เต็มไปด้วยทัวร์นาเมนต์ในตัวเกม และรวมไปถึงตลาดสำหรับซื้อขายไอเทมระหว่างผู้เล่นด้วยกันเอง และสำหรับนักพัฒนาที่อยากจะเริ่มต้นตั้งแต่เนิ่นๆ ระบบแคมเปญ Genesis ของ Juvio จะช่วยให้คุณวัดความสนใจจากคอมมูนิตี้และระดมทุนได้ตั้งแต่ก่อนโปรเจกต์ของคุณจะเสร็จสมบูรณ์ ที่สำคัญที่สุดทุกสิ่งที่ Juvio มอบให้ ไม่ว่าจะเป็น Engine ระบบชำระเงิน เซิร์ฟเวอร์ หรือทีม support ทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายล่วงหน้าเลย นี่แหละครับวิสัยทัศน์ของ Juvio พวกเขากำลังสร้างเครื่องมือและระบบสนับสนุนที่เราเคยวาดฝันอยากให้มีสำหรับผู้สร้างที่กล้าฝันใหญ่ และผู้เล่นที่อยากเป็นส่วนหนึ่งในยุคใหม่ของวงการเกม พวกเราทุกคนที่ Concord Studio รู้สึกตื่นเต้นกับโปรเจกต์นี้เป็นอย่างมาก และหวังว่าจะได้เห็นผู้เล่นทุกคนใน New World ครับ เริ่มการเดินทางครั้งใหม่ใน HoN Reborn ได้ที่ heroofnewerth.com กันได้เลย